<laughs> จุ่มยังไงให้ได้ secret ทีเดียว สาม ตัวรวดเลยครับ นี่เป็นไม่ได้ขิงนะครับ
อวดเลย
พวงกุญแจนอกกระแสกลับมาแล้วครับ มาดูกันที่กล่องแรกเป็นมิกกี้เมาส์ในคอตรุษจีน เอาจริงๆ น้องสวยทุกตัว และใช่ครับ secret <laughs> นี่แหละครับ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง แต่ก็แอบหวังนั่นแหละครับ <laughs> คือน้องสวยมากๆ มาพร้อมถุงหอมและเครื่องหัวที่เป็นสิงโตเชิด น่ารักมากไปครับ มาต่อกันที่กล่องที่ สอง ยังคงเป็นมิกกี้เมาส์เช่นเคย จริง ๆ กล่องนี้เบนอยากได้โดโดดักแต่ secret ดันออกเฉย <laughs> พิเศษมากกว่าใครเขาน้องดันอยู่ในลูกบอลกลมๆ เปิดมาก็จะเจอนอนอยู่แบบนี้เลย ได้เป็นมินนี่ครับ และความพิเศษสามารถรวมร่างแบบนี้ได้ด้วยครับ จะได้ secret อีกไหมนะหมีลอสโซ่ตัวนี้เบนแทบไม่คาดหวังเลยครับ เท่ากับเท่ากับ secret ไง <laughs> คือคลิปนี้ต้องพูดคำว่า secret อีกกี่รอบ เปิดมาก็จะเจอน้องแบบนี้แหละครับ น่ารักชะมัดเลย แล้วน้องหมีตัวนี้ก็มาพร้อมถุงหอมหอมที่แปลว่าหอมมากจริงๆกลิ่นสตรอเบอรี่ครับ นั่นก็สีนี่ก็สีนู่นก็สีเบนได้น้องทั้งหมดมาจากตึกจตุจักรชั้นสองนะครับตามเก็บกันเลย
มิก